ภาษีเงินได้แบบติดลบ ภาษีที่คนจนได้เงินคืน มันเป็นไปได้ยังไง แต่เชื่อหรือไม่ ไอเดียนี้เคยถูกเสนออย่างจริงจังในสหรัฐ ถึงขั้นมีการทดลองใช้จริงกับครอบครัวหลายพันครัวเรือน และนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า Negative Income Tax ถ้าคุณกำลังมองหาความรู้เข้าใจง่าย ยินดีต้อนรับสู่ Trend by AI ช่องที่จะสรุปเรื่องยากให้เข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที Negative Income Tax หรือภาษีเงินได้แบบติดลบ เป็นแนวคิดที่เสนอโดย นักเศรษฐศาสตร์ชื่อดัง Milton Friedman ในช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ แนวคิดนี้ดูเหมือนง่าย แต่ทรงพลังมาก ไอเดียคือ ถ้าคุณมีรายได้น้อยกว่าจำนวนที่รัฐกำหนดว่าควรจะเพียงพอต่อการเลี้ยงชีพ รัฐจะไม่เก็บภาษีจากคุณ แต่จะจ่ายเงินให้คุณแทน พูดง่ายๆคือ คนที่มีรายได้สูง จะต้องจ่ายภาษีให้รัฐ คนที่มีรายได้ระดับกลาง อาจจ่ายภาษีน้อยมาก หรือแทบไม่ต้องจ่ายเลย ส่วนคนที่มีรายได้น้อยกว่าเกณฑ์ จะได้รับเงินจากรัฐ ในทางปฏิบัติ แนวคิดนี้เหมือนการรวม ระบบสวัสดิการและระบบภาษีไว้ด้วยกัน แทนที่จะมีหลายโปรแกรมช่วยเหลือ หรือหลายระบบซับซ้อน เราทำอันเดียวที่ช่วยทั้งเก็บภาษี และช่วยคนจนไปพร้อมกัน สมมติว่ารัฐกำหนดว่า ถ้าคุณมีรายได้ต่ำกว่าหมื่นเหรียญต่อปี คุณจะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐ ในอัตราที่ลดลงเมื่อรายได้เพิ่มขึ้น ถ้าคุณมีรายได้ แปดพัน เหรียญ รัฐก็อาจจ่ายเงินให้คุณ สองพัน เหรียญ ถ้าคุณมีรายได้ ห้าพัน เหรียญ รัฐอาจจ่ายเงินให้คุณ ห้าพัน เหรียญ ด้วยวิธีนี้ รัฐพยายามให้รายได้ขั้นต่ำกับทุกคน โดยไม่ต้องมาคอยจัดการ ระบบสวัสดิการแบบยุ่งยาก ข้อดีอีกอย่างคือ คนจนไม่ต้องวิ่งหาโปรแกรมหลายขั้นตอน แค่ระบบภาษีเดียว ก็ครอบคลุมทุกอย่าง นี่เป็นเพียงภาพรวมเบื้องต้นของแนวคิดนี้ ในส่วนถัดไป เราจะพูดถึงการทดลองใช้จริง และปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบนี้ ลองนึกภาพว่า รัฐตั้งเป้าว่าทุกคนควรมีรายได้อย่างน้อย สองหมื่น ดอลลาร์ต่อปีเพื่อยังชีพ นี่คือระดับรายได้ขั้นต่ำที่รัฐคิดว่าเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตพื้นฐาน ถ้าคุณมีรายได้เป็นศูนย์ รัฐจะจ่ายเงินให้คุณทันที ครึ่งหนึ่งของ สองหมื่น ดอลลาร์ เท่ากับว่าคุณจะได้ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ จากรัฐโดยไม่ต้องเสียภาษีอะไรเลย สมมุติว่าคุณเริ่มมีรายได้แล้ว เช่นคุณหาเงินได้ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อปี ตอนนี้คุณยังขาดอยู่อีก หนึ่งหมื่น รัฐก็จะจ่ายให้แค่ครึ่งเดียวของที่ขาด เท่ากับว่าคุณจะได้เงินเพิ่มจากรัฐอีก ห้าพัน ดอลลาร์ ถ้าคุณทำงานจนมีรายได้ถึง สองหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งเป็นเป้าระดับพื้นฐานของรัฐ คุณจะไม่ได้รับเงินจากรัฐอีกต่อไป แต่คุณก็ไม่ต้องเสียภาษี แต่ถ้าคุณมีราย